เปลี่ยนทุกข์เป็นเงินสดได้ในพริบตานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการรวบรวมเอาจิตวิทยาทางด้านการเงินนะคะในการเปลี่ยนวิธีการคิดแล้วก็ทำให้เกิดการโน้มน้าวทางจิตวิทยา ให้คุณมีแรงจูงใจในการมีเงินเพิ่มขึ้นหาเงินง่ายขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะมาดู mindset ก่อนค่ะว่า คุณต้องรู้ก่อนว่าพลังความคิดเนี่ยมันทำให้เรามีอะไรก็ได้ พลังคำพูดทำให้เรามีอะไรก็ได้ และพลังการกระทำทุกอย่างของเราย่อมส่งผลไปให้ความสอดคล้อง เช่น ถ้าคุณมักคิดว่าเงินไม่เข้าชีวิตไม่ดีชอบพูดออกมา แล้วก็ทำการกระทำแบบไม่ได้สร้างสรรค์อะไร แน่นอนค่ะ คุณก็สามารถเช็คดูกระเป๋าสตางค์ของคุณได้เลยค่ะว่า มันก็จะมีตามจำนวนที่คุณทำนั่นเอง อาจารย์เปิ้ลเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมกฎวิทยาศาสตร์แล้วก็กฎแห่งพลังจิตใต้สำนึกค่ะว่า เมื่อคุณนั้นออกแรงลงทุนด้านอารมณ์จิตใจอะไรนะคะ เช่น ลงทุนด้านต้องการเงินสด แน่นอนว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยก็คือจะต้องได้เงินสด เหมือนกับเราเนี่ยนะคะลงทุนทำอะไรสักอย่างหว่านเมล็ดพันธุ์การเงินเราก็ต้องได้สิ่งนั้นนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะเปลี่ยนอารมณ์เรียกเงินค่ะ ถ้าคุณกำลังหงุดหงิดอารมณ์เสียเครียดกดดันเงินใช้ไม่พอ หยุดความคิดนั้นไว้ค่ะ ถ้าคุณคิดดีเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่ได้ อย่างน้อยคุณก็ปล่อยให้สมองว่างโดยการทำสมาธิก็ยังดี หรือว่าย้ายพื้นที่ย้ายอารมณ์นะคะ ไปในจุดที่เราเนี่ยผ่อนคลายและรีแลกซ์นะคะ คือในเมื่อคิดบวกเรื่องเงินไม่ได้ พูดบวกเรื่องเงินไม่ได้ คุณก็ย้ายที่เลยค่ะ ไปฟังเพลง ไปดูหนัง ไปทำอะไรก็ได้ให้อารมณ์ดีเล่นกับหมาเล่นกับหลานนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เป็นการเคลียร์ energy ไม่ดี เพราะว่าอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์ดุดัน ความเครียดกดดันที่ไม่มีเงินนั้น แน่นอนค่ะว่ามันทำให้คุณอับโชคด้านการเงิน ถึงเงินอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณแต่เขาก็ไม่เข้าค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ คุณต้องเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานความสบายๆผ่อนคลายและมีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเงินเข้า คนเราต้องมีความหวังค่ะ ถ้าไม่มีความหวังคุณก็จะไม่มีเงินสดเข้านั่นเองนะคะ รู้สึกถึงความสบาย รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าเงินเข้า ถ้าคิดดีเรื่องเงินไม่ได้ อย่างน้อยก็เปลี่ยนเรื่องคิดไปเลยค่ะ เพราะมันจะช่วยทำให้คุณนั้นมีเงินสดเพิ่มขึ้นค่ะสองอารมณ์ดีค่ะ ภาพการเงินที่เพิ่มพูนก็มากขึ้น เวลาที่เราอารมณ์เสียหงุดหงิดเครียดรู้สึกไม่ดี แน่นอนว่ามันไม่เกิดจินตนาการด้านบวกเลย มันไม่เกิดการจินตนาการด้านความเป็นสิริมงคลด้านการเงินในชีวิตเลย คุณจะจินตนาการถึงแง่ร้ายถึงชีวิตที่พังพินาศ เราจะต้องอดอยากเงินทองจะต้องไม่มีคนนั้นจะต้องปฏิเสธเรา เงินจะต้องไม่เข้าแน่เลย มันจะมีจินตนาการหลายๆ และคุณก็จะดำเนินไปตามวิธีการคิดในหัวของคุณนั่นเอง คราวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอารมณ์ดี คุณมีความสุขปุ๊บฝึกจินตนาการด้านบวก ฝึกจินตนาการด้านดี การคิดบวกนะคะคืออะไรคะ คือการคิดดี การคิดดีคืออะไรคะ คือการคิดกุศล เพราะฉะนั้นมันเป็นกุศล มันเป็นบุญของคุณ ที่คุณคิดถึงเงินที่เพิ่มขึ้น อารมณ์ดี มีความสุข มีความหวัง มันก็เกิดจินตนาการซ้ำๆถึงภาพที่ดีเกี่ยวกับการเงิน ทำให้ไหลลงจิตจิตใต้สำนึก และในที่สุดคุณก็จะเป็นคนที่หาเงินง่าย มีเงินเพิ่มนั่นเองค่ะ ลองจินตนาการสิคะว่า ครั้งที่คุณได้เงินเยอะที่สุด ตอนที่คุณหาเงินง่าย ตอนที่คุณไม่ได้คิดเรื่องกังวลใจเรื่องเงินเลย เพราะว่ามีเงินเข้า คุณรู้สึกยังไง และวันนั้นคือเหตุการณ์อะไร นั่นแหละค่ะ ทบทวนซ้ำๆแล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย ถ้าครั้งหนึ่งฉันเคยได้เงินก้อนโตที่สุด ฉันก็ควรจะได้มันอีก และควรจะได้มันเพิ่มขึ้น ถ้าครั้งหนึ่งคุณเคยรู้สึกชิลๆ สบายๆกับการเงิน แล้วทำไมตอนนี้เป็นไม่ได้ รู้สึกถึงมันค่ะ และคุณจะโน้มน้าวให้ตัวเองนั้น เป็นคนที่มีเงินสดเพิ่มขึ้น ชิลๆ หาเงินง่าย มีเงินเข้าไม่ต้องมีเหตุผลนั่นเองนะคะ ลองดูนะคะ ลองปรับดูในการที่จะฝึกจินตนาการด้านบวกเกี่ยวกับการเงินค่ะ ต่อมาสุดท้ายข้อที่สาม มาเช็คดูค่ะว่าคุณมีพฤติกรรมนี้ไหม นั่นคือคุณรู้ว่าความสุขทำให้เกิดเงินสดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่มีความสุข แปลว่าคุณจะยังไม่มีเงินสดค่ะ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์ของคุณนั้นให้มีความสุขได้ อย่าลืมนะคะ ความสุขมันทำให้สมองเราโลดแล่น ความสุขทำให้เอนโดรฟินในร่างกายหลั่งไหลสุขภาพร่างกายดีแล้ว ยังมีออร่าของการเบิกทรัพย์ด้วยค่ะ ความสุขทำให้เกิดจินตนาการด้านดีๆอยู่เสมอ ความสุขทำให้เกิดการโชคดีด้านการเงิน เพราะฉะนั้นฉันบอกว่า เฮ้ย ฉันยังรู้สึกแย่อยู่เลยที่ฉันไม่มีเงิน ฉันมีความสุขไม่ได้ คุณต้องการผลลัพธ์ไหมล่ะ คุณต้องการเงินสดไหมล่ะ คุณต้องการหาเงินเพิ่มไหมล่ะ คุณต้องการให้มีเงินใช้ตลอดชีวิต มีเงินจ่ายเหลือเฟือไหมล่ะ ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์นี้ ต้องการการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณต้องทำอะไรที่พิเศษกว่าคนปกติอยู่แล้ว คนทั่วๆไป โอ้ฉันเครียดไม่มีเงิน แล้วก็จมปักอยู่กับความเครียด แต่คุณคือคนพิเศษ คุณบอกว่า เฮ้ย ฉันเลือดนักสู้ รู้สึกเงินไม่มีใช่ไหม ไม่สนใจ เงินเข้า ฉันเชื่อว่าฉันโชคดี ความสุขเกิดขึ้น เงินสดจึงไหลมาค่ะ เพราะฉะนั้นเงินนะคะ ตามหาคนที่มีพลังงานสูงค่ะ อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าทุกคนนะคะ เป็นคนที่มีเงินใช้ตลอดชีวิต มีเงินเข้ามาอย่างเหลือเฟือ และวันนี้เงินก็เข้า ขายได้แล้ว เงินเข้าแล้ว นี่คือ feel ที่คุณจะต้องรู้สึกค่ะ ใครชอบและต้องการที่จะ confirm ให้เงินเข้าวันนี้ ขอบคุณการแชร์ tag เพื่อนและติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตาค่ะ อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าพวกเราทุกคนนั้นมีพลังการเงินที่ดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบด้านการเงิน วันนี้เงินเข้า ขอให้คุณโชคดีด้านการเงิน มีเงินเข้าไม่ต้องมีเหตุผล มีเงินใช้จ่ายตลอดชีวิตไม่ต้องกังวลใจอะไรนะคะ รู้สึกสบายๆ ผ่อนคลาย เงินเข้าแน่นอนค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงินค่ะ